เล่นเอลสูยังไงให้เก่ง step ที่หนึ่งควงปืน การควงปืนจะทำให้ฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามรู้สึกได้ว่าเอลสูตัวนี้นั้นมีศักยภาพสูง ส่งผลทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเอลสูตัวนี้น่าจะผ่านสนามรบมาแล้วอย่างโชกโชน ส่วนในเรื่องของความแม่นยำนี่ก็ต้องบอกได้เลยว่าตามมีตามเกิด step ที่สองฝันดีครับน้อง หลังจากที่ฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งตัวเราก็จะพิมพ์ฝันดีครับน้องไป หลายคนอาจคิดว่าเป็นการกระทำที่ไร้สาระและไร้จรรยาบรรณในการเล่นเกมอย่างมาก แต่หารู้ไหมว่าการพิมพ์ไปเช่นนั้นจะทำให้ความเมามันในการเล่นเกมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนื่องด้วยฝ่ายตรงข้ามจะหัวร้อนและพุ่งมาหาเราเยอะมากเป็นพิเศษ step ที่สามตีธรรมดา ผู้เล่นหลายคนโดยเฉพาะผู้เล่นที่เพิ่งหัดเล่นเอลสูใหม่ๆ จะไม่รู้ว่าเอลสูนั้นแท้จริงแล้วมีปุ่มให้กดตีธรรมดา ผลการวิจัยจากดรจัสตินโรงเรียนวัดดูยุหมีน พบว่าผู้เล่นเอลสูมากกว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นั้นแทบจะไม่กดตีธรรมดาเลยยืนซูมอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วการตีธรรมดาของเอลสูนั้นโคตรจะแรงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ตีกันวะ